โอเค สวัสดีครับผม Sun Peerapong นะครับผม ก็ <laughs> อยู่กับ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด สำหรับการดันแรงขึ้นซูพรีม อีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้เรามา solo rank นะครับผม ก็ เบื่อกันแล้วเล่น mage เล่นแต่ offlane วันนี้มาเป็น แครี่นะครับผม ก็เล่น carry กันบ้าง เบื่อเล่นอย่างอื่นละ เล่น carry บ้าง อ่าวันนี้เราพบกับแวนไฮฮีโร่ที่มาแรงหน้าขนาดนี้เอาฮิตตัวอะไรวะนะ
ไอ้เหี้ยที่ยิน
<laughs> ฮีโร่ที่มาแรงหน้าขนาดนี้ไม่พ้นกับแวนไฮ นะครับผม ก็เป็นเอ้ยเฮียมันเวทป่าเลยไงวะ
ทำ สวัสดี แค่ตัวเดียวเองนี่ ไม่ไปเลย
โอ้โห มาแล้วมาแล้วเอ้ยเฮีย มาแล้วมาแล้ว
มันเดียวเอง
โอ้ยเมื่อกี้มันจะเวทป่าเราเนี่ยบางดีที่ว่าไปกันได้ไปตีได้
ก็เวลาใส่แล้ว เวลาใส่แล้วสาวคน
อืม
ก็
ก็
อืม
เกมนี้ ดูทรงว่ามันตอนนี้เรามีแครี่สองสองตัวนะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะไหวเปล่านะ
ไม่ใช่อะไรนะ อ๋อมีเซรั่มไม่ให้กูเลยไม่เป็นไร
อืมถ้าไหวก็ชนะไปนะครับผมก็ เจอเอลสุน้ำคานอีกแล้วนะครับผมเอลสุ
เออ
กระสุนพระราชทานนะครับผม
โดนดีฉาเลยไม่รู้
อืม
ที่ฉาเพื่อนเธอไม่เพื่อนเธอ
อือ ก็ได้เลเวลสี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเฮ้ย ไม่ได้นะ
นี่ไม่เลยแล้ว
มังกรเกิดแล้วน่าจะได้มังกรนะครับผม
วันนี้สวัสดีครับผมจะมาได้
โอเคเอ้ยฝั่งมันได้ดาร์กอะ ฝั่งเราก็ได้มังกรนะครับผม เฮ้ยเน็ต เน็ตเน็ตกระตุกนิดหน่อยนะครับผม โอ้โหระยะไม่ถึงนะครับ โอ้ย ก็โอ้ยเฮีย
ไม่ทำอะไร
ฝั่งเราโดนฟุตบัตเป็นที่เรียบร้อยเลย
ใช่ปะ ทำไม
เราเปลี่ยนไปใช้เน็ตดีกว่า เดี๋ยวรอให้มัน
ใช่ปะ คือได้ คือไม่จะทำตัวนี้ว่า เจ
ยิงป้อมก่อนยิงป้อมก่อนแวนยิงป้อมแรงมาก
นี่มันมีไฟ
น่าจะตายหาเนี่ย ลึกเกินผมลึกเกินอ่ะ
ผู้ชายสาววิมีจริงๆเหรอมีเลย
ผมลึกเกินไปเมื่อกี้ผมขอโทษด้วยนะครับผมทีมเรา อืม ลึกไปลึกไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม เฮ้ยฝั่งเราโดนเวทล่างเนี่ย ได้ไหมได้ไหมได้ดิ ไม่ได้เฉยเลย
An ally has been defeated.
ไม่ได้มาไม่ทัน
ที่ไหนไม่ใส่ร่างเลย
อืม ล่างสามตัวเลยเยอะเกิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้ย โดนไปครึ่งหลอดไปวันนี้
Has been defeated.
มาหลอดช็อกอีกแล้วอ่ะ ขอยิงขอยิงให้คุ้มก่อนขอยิงให้คุ้มก่อน
กูให้ตายเลยครับ
โอ้ย อาจจะได้ป้อมก็เป็นได้นะครับผมได้ป้อมดิเอาป้อมก่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อือหือตัวนี้ เรา
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน
Your team has destroyed a tower.
ไอ้ที่นี้คือไม่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหมันกดแข่งอะ นิดเดียวเอง
ไม่ทัน
เสียดายอะ โคตรเสียดายเลยเมื่อกี้ สวยได้อันนี้ไปนะครับผมแล้วก็ได้ได้เปล่าได้ได้ทีได้ทีเดียวเอง โอเค เราได้อิลูเมียมา อืม เลนบนไม่รู้ว่าจะแตกไหมอ่ะ ก็พยายามอย่าให้ป้อมแตกนะครับผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่งั้นเล่นยาก อืม
ว่า
ออกของทีละชิ้นทีละชิ้นไป ได้ปะ ได้มาตัวหนึ่ง โอ้โหจะได้ มันกดนี่ก่อนนะ มันปาดมาก่อน โอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวกูแพ้แพ้กลิป
เฮ้ยตัวปุ๊บปั๊บ ไม่ตายด้วย จะได้อะ
เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนกูเป็นชื่อเฟซละอกข้างซ้ายใจรีปอร์ตแม่
อืม เริ่มเล่นยากแล้วมั้งมั้งนะ ไม่รู้ว่า
นี่ก็มาก่อน
เราต้องเล่นแบบ <laughs> แครี่เรายืนไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ แล้วก็ เราต้องแบบว่ามีเงินเยอะๆหน่อย นะครับผมก็โดนโถมไป สองสามรอบอยู่ตายไปสามตัวเลยนะ
ไม่เป็น
อาจจะได้บุญนะเนี่ยโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอ่ะ โอ้โหเอ้ย อะไรอะโดนเราโดนโดนตลอดเลย เซ็งอ่ะ โดนล้วงตลอดเลย โอ้ มันแรงมากด้วย ทำไงดีวะเนี่ย ตัวค้ำมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ทำไงดีป้อมแตกแน่เลยบุญ
อืมรับ
อืม แตกแน่บนอ่ะ
เหรอพี่ตาล
ตายอีก
อยู่ใส่นะ
มันได้หกตัวเลยนะไอฉี่มันอะหกตัวเลย
อยู่บ้าน
แรงแรงแรง
อยู่อยู่บ้านนี่ที่ไหนอะ มีมีคนอยากรู้จักซอเฉยเลย พวกอยากรู้จักซอวะ
ยิงไป ตันหน่อยดิ ตันได้ปะ ตันไม่ได้ โอ้ย
เดี๋ยวพาไปรู้จัก เออจะพาไป
สวยครับผมได้
ไม่ รู้จักซอ
ได้ไป
เขาว่าซอเขาว่าซอเขาว่าซอคือการกินข้าว
ได้ป้อมปะได้แหละ
ไอ้เหี้ยครับปัดรถ
โอเค
เอาดีเลิกเลิกเลิกกันเพราะอะไร เลิกกันเพราะอะไร
อืมตรงกลางตรงกลาง
หืม อ๋อไอ้คน
มาแล้วจังหวะนี้เริ่มมาแล้วของ
คนดูคนดูเก่าไอ้กันอะ
ของเริ่มมาแล้วครับผม
มันคนรักให้ฉันอยู่อะคนรักให้กูอยู่อะ อืม
โอ้ยสกัดไอ้นั่นมากเลยอ่ะโอ้โห
ไม่ได้ฝืนไง
โอ้โหโดนสตันหลายรอบมาก
คุณคุณเก่าเลิกกับแฟนเก่าไหม
โอ้ยตรงกลางจังหวะนี้ทำไง ได้ไปหนึ่งตัวนะครับผม โอ้เมื่อกี้สกัดแรงมากเลย
ไปที่นี่
รู้สึกว่าแบบแรงจัดเลยอะ โอ้ย ไม่ปาดแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
แล้วมาหาได้ไหมเนี่ย
ตายอีก
เดี๋ยวพาวันนี้รู้จัก
โอ้ย เริ่มเล่นเริ่มเล่นยากแล้วนะ
เดี๋ยวพาวันนี้รู้จัก
มันสกัดมันทั้งอึดแบบว่าแล้วก็แรงมาก
เดี๋ยวพาวันนั้นแบบโหโคตรใหญ่
อืม โอ้ย
โคตรใหญ่ไหวเปล่า
ฮะ <laughs> โอ้ย แล้วก็โอ้โหจะต้องชัดต้อง shutdown ฉี่ก่อนนะฉี่มันหกตัวเลยอะเราต้องแบบว่า
เขาเนี่ยเขาเนี่ย
shutdown ฉี่ไป
ไอ้เรื่องก็ได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวไว้ว่างค่อยเจอกันเดี๋ยวพาไปเบอร์
เอาไงดี
บุฟเฟ่
เฮ้ยจังหวะนี้กลางโดนเหรอ
คนนี้ทำงานแล้วแยกย้ายออกแล้วแล้วก็หยิบแล้วค่อยไปหา เดี๋ยวให้มาแล้วใครใครตีกัน
โอ้ย
ใครตีกัน
โอ้โหเสียดายได้ตัวเดียวฉี่
ใครตี
เลยสวยได้ shutdown ฉี่ได้ละ สวยงาม
ไอ้ลิไอ้ลิกันตีอะ
สวยงามครับ เดี๋ยวนี้เราเอาอันนี้ก่อนดีกว่า
เห็นปะ
ไอ เทมเพลตเทมเพลตเบดอะไรสักอย่างอ่านไม่ออกด้วยเฮีย
มันไม่เหลือคนนี่
โอ้ย สกัดมัน
มันบอกว่าขี่พวกนี่พี่ขี่นี่พวกบอกกูเลยมันบอก
อึดมากเลยนะแบบว่าโอ้โหหมื่นสี่เลย เฮีย ทีมเราไม่มี damage ถึงหมื่นอ่ะแปดพันยังไม่ถึงนะ เฮีย แบบว่าอึดจัดเลยอ่ะ
อ๋อ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออหาคนนี้รู้จัก
ต่อไปเราเอาไอ้ โบก่อน ไอ้ไอ้ธนูธนูธนู
นี่ไงอ่ะตีมาเลย
จะได้ไหมอ่ะเราเคลียร์คลิปล่างก่อนนะ
พี่มาแล้ว
ถูกโจมตีถอย
เฮ้ยแล้วก็สับหลังถาม
มันต้องรวมกลางนะเนี่ย
สับหลังว่าเดี๋ยวรถไฟรู้จักกันนะ
เฮ้ยสตันได้นะ
เอาเด็กชาติอะไรเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยก็เด็กชาติแล้วนะ เด็กชาติอะไรเหมือนกันนะ เออจะหาสาวให้เขาเอ้ยจะหาผัวให้เขานะ
โอ้โห น่าเอามากเมื่อกี้
แต่ว่า สายเปย์จริงเหรอ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
สายเปย์จริงเหรอ
อืม
นี่พวกถามว่าสายเปย์จริงเหรอ
ต้อง รอฟาร์มอย่างเดียว
ก็รู้อยู่แล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่าเราอยู่หอเดียวกันไง คนเนี้ย
ต้องรอฟาร์มอย่างเดียว
คนเนี้ย
ฟาร์มของฟาร์มอะไร
เดี๋ยวรู้จักก็ต้องเชื่อไป เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงกับมึงรู้จักไง เดี๋ยวกูพามึงไปหอเราไปหอปุ๊บ มึงทำอะไรก็ได้แล้วแต่มึงเดี๋ยวกูปิดห้องให้
อื มเฮ้ย
มึงขายป่วยแน่มองดิโดนแต่ว่าโดนโกนนะ
สตันอีกแล้วเหรอ
ดูดีนี่โอ้โหเต็มเลย
สวย
จริงหรือเปล่า แล้วถ้าตีพี่เต๋านี่ นัวดีวะ เฮ้ยเพิ่มนี่เพิ่มไหนไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์ม
เฮ้ยได้ได้ได้สวยสวยตรงกลางได้
ไอ้แฟนนี่ไงพี่เต๋าไง
เล่นกลางได้นอน
พี่เต๋ามี
Your team has destroyed a tower.
คุยกับคุยกับพี่เน่พี่เต๋าเนี่ย
ทายสิว่าใครกำลัง
อืมเดี๋ยวเคลียร์ล่างก่อนได้ปะ
พี่เต๋าเราทราบว่าพี่เต๋าพี่เต๋ามีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ
Your team has destroyed a tower.
อ้าว เออ
สวย
ญี่ปุ่นมันอยากไปกัน
สวยสวย
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน Your team has destroyed a tower.
อืม อาจ สวยฟิกเกอร์มาหน่อย ป้าม
แต่ยังไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็มีคน
Ally has been
ได้ไปจังหวะนี้สตันโอ้โหสตันรัวมากเลย
อืม
ตรงกลางนี้ได้นะครับผม
นี่เราไม่อยากรู้ไงว่าคนไหนแฟนไปไป
สตันไปจังหวะนี้ สกัดเข้ามาโดน
อยากรู้จักไงอยากอยากรู้จัก
โดนสตันไปอีกครั้งหนึ่งถึงโอเคได้มาสี่ตัวเลยสำหรับไฟนี้ครับผมก็คุ้มมากเลยนะครับ
มึงบอกว่ามึงบอกว่าทักไปไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวมันจำกัด
อืมเราเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นรองเท้าต้านสถานะดีกว่า เพราะว่าเริ่มต้านสถานะไม่ไหวนะครับผมโดนสตันรัวๆเลยครับผมเมื่อกี้วันนี้ยิงไม่ได้เลย
มันทักไปได้ อ่ะ มันไม่มี
ก็เสียดายอ่ะ
มีไงอ่ะไม่มีมันโสด
โอเคออกมาเป็นฟื้นคืนชีพก่อน
เท่าเนี้ยเท่าเนี้ย
อืม ได้เป่าดาร์กได้แน่นอนครับผมไหวแต่โดนเปิดแมปไปจังหวะหนึ่ง
เท่าเนี้ย ไหวปะ ไหวเปล่า ฮะ
อืม
สู้ดีนะ โอ้โห
เอาเอานี้ก่อนนะวะโจมตีโจมตี
อันเท่านี้อ่ะ อืม ร้อยงาม แล้วก็ล่างห่ออีก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออเอาเอาตอนนี้ไปละ ตอนนี้เท่านี้นะ ยูทูบเบอร์เรา ยูทูบเบอร์เท่านี้
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ เรียก Dark Slayer
ดูดูยูทูบเบอร์
จะเอาอะไรกับกูนั่งหนาวเนี่ย โอ้ยไอ้เชี่ย สกัดอยู่ล่างนะครับผมตรงกลางมาสามตัวนะครับผมเลือดตอนนี้พร้อมมากเลยนะครับ
มึงบอกว่าไม่อยากเป็นรถติดรถติดที่ตายแล้ว
โอเค
ประมาณนี้
ได้ไปจังหวะนี้ อันตีไปก่อนเลย โอเค
เออมึงบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวทักปั๊บนึงปั๊บนึงแล้วมึงตีอยู่
โอเค
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าว
ว่าอยู่ล่างไง
ได้แน่นอนครับผม
ไม่ถามที่ร้านหน่อย
ได้แน่นอนครับผม
เออโอเค โอเคโอเคโอเค
พร้อมมาก
คนเนี้ย
อ่าฉี ฉีไป
อ่า
เราเคลียร์บนได้เลยนะ
กล้าปะล่ะ อ๋อเราไปเรียนเลยไอ้สัส
เคลียร์บนได้นะครับผม
โอเคโอเคเจอกันเจอกันไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
Has been defeated.
ไปไป รถไปใช่ไหม รถไป
โอ้ย
ลบกันที่สองยูด้า
แต่เราอยู่คนเดียวเราต้องกลับก่อน
จงสู้อย่างชาญฉลาด เลนมังกรระวังด้วยเหลือน้อยแล้ว
เฮ้ย
เออมาชอบกูเนี่ย
อืมล่างได้ปะได้เลย
กำลังคุยอยู่ กูไม่ชอบกูแต่กูไม่เอาไงมันเดี๋ยวก็ไป
ได้ไปจังหวะนี้
หือ
ยิงโดโดได้เลยนะครับผม
Double kill.
จบป้อมได้นะครับผมแต่เรายังไม่อยากจบเลย โอเคจบได้เรียบร้อยครับผมสำหรับดาวนี้ก็ กับการเล่นแครี่ที่ว่ามึนๆนิดนึง
ที่ไหน
นะครับผมก็ เล่นยืนยังตำแหน่งยังยังไม่ได้นะครับผมก็ ขอโทษด้วยนะครับ
อ๋อ
ถ้า <laughs> แบบว่าเล่นไม่ดียังไงก็
ตัวซอมึงบอกกูบอกตัวซอแต่
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ รักกันชอบกันก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Sun Peerapong ด้วยนะครับผมโอเค ขอบคุณครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมด้วยสกอร์ห้าเจ็ดสิบเอ็ด โอ้ย ขอบคุณครับ